สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึง เลี้ยงปลาดุกกี่เดือนถึงจะจับขายได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้อง ดู ตลาดของเราก่อนนะครับ ว่า ตลาดของเราต้องการปลาขนาดเท่าไหนนะครับ เอ่อบางคน จับ ตอนสี่ตัวโลครับ บางคนจับตอนสามตัวโล และบางคนจับตอน สองตัวโล มันระยะ มันไม่เท่ากันครับ บางคนจับเป็นตัวตัวกิโลก็มีครับ ทีนี้อีกปัจจัยหนึ่งก็ ก็ดูด้วยนะครับว่าปลาที่เราเลี้ยงนะครับ เป็นปลาพันธุ์บิ๊กอุยหรือรัสเซียนะครับ คือถ้าเป็นปลาพันธุ์รัสเซียนี่ มันจะโตเร็วหน่อยนะครับ อ่าบิ๊กอุยมันจะช้ากว่านะครับ ส่วน ระยะเวลานะครับที่จะจับขายได้ ถ้าหาก เป็นปลาสี่ สี่ตัวกิโลนะครับ ถ้าเป็นสี่ตัวกิโล ของปลารัสเซียนะครับ ประมาณสองเดือนก็จับขายได้แล้วครับ สี่ตัวโลนะครับ อันนี้สี่ตัวโลของ ปลาดุกรัสเซียนะครับ ถ้าเป็นสามตัวโล ถ้าเป็นสามตัวโลครับ ประมาณ สองเดือนกว่าๆ สองเดือนครึ่งครับ ก็จับขายได้นะครับ สาม สามตัวโลของ ของรัสเซียนะครับ ของรัสเซียยังไม่พูดถึงของบิ๊กอุยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็น สองตัวโลหรือว่าตัวตัวเกือบกิโลก็ ต้องสามเดือนกว่านะครับ สามเดือนกว่า หรือสี่เดือน สี่เดือนนี่ ช้าสุดนะครับ สี่เดือนของรัสเซียนี่ ถ้าใช้เวลาเลี้ยงเยอะกว่านั้นนี่ ปลาจะขายไม่ได้นะครับ มันจะใหญ่เกิน ส่วนของปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ถ้าเป็นปลา สี่ตัวกิโลนะครับ ต้องสามเดือนกว่านะครับ ถึงจะจับได้ แต่ว่าประมาณสามเดือนครับ สามเดือนนี้เริ่ม เริ่มมีหัวปลาสี่ตัวโล นะครับ ถ้าเป็นสามตัวโลเนี่ย ต้อง ต้องสี่เดือนนะครับ ของผมนะครับ ของคนอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลี้ยงโตเร็วกว่าผมหรือช้ากว่าผมยังไงครับ แต่ละคนก็เลี้ยงโตเร็วโตช้าไม่เท่ากันนะครับ สามตัวกิโลก็ประมาณสี่เดือนกว่าถึงจะ จับขายได้นะครับ หรือถ้าใคร จะขายบิ๊กอุยสองตัวกิโลนี่ต้อง ช้าหน่อยครับสี่เดือนครึ่ง เกือบเกือบห้าเดือนเลยนะครับ บิ๊กอุยนี่จะโตช้ากว่า แต่ เขาจะกินอาหารน้อยกว่ากับรัสเซียนะครับ ปลาดุกรัสเซียนะครับกินอาหาร เยอะ แต่โตเร็ว ส่วนปลาดุกบิ๊กอุยกินอาหารน้อยกว่า แต่โตช้ากว่า ส่วน ตลาดนะครับ ราคาบิ๊กอุยจะราคาดีกว่า ก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับใคร ใครเลี้ยง ตลาดของใคร ชอบ ปลาพันธุ์ไหนก็เลี้ยงแบบนั้นนะครับดีกว่า คือสำหรับของผมนะครับมีทั้งบิ๊กอุยมีทั้งรัสเซียของผม ขายได้หมดครับส่งได้หมด ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีคลิป ดีๆมีสาระมาให้ ดูกันเรื่อยๆนะครับเป็นประจำ ก็สำหรับใคร ที่เน้นปลาโตเร็วนะครับ ก็ ก็เลี้ยงรัสเซียครับ มันโตเร็ว กินเยอะนะครับ แต่สำหรับ ใครที่ เน้น ตลาดนะครับขายง่าย ผมว่าบิ๊กอุยน่าจะขายง่ายกว่านะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับแถวแถวนี้ครับแถวบ้านผม คนจะนิยมบิ๊กอุยมากกว่า แต่รัสเซียก็ขายได้นะครับไม่ใช่ขายไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ